แต่มันจะเป็นน้ำหมาก
นี่ของที่บ้านทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ ชิมไหมมังคุด
อุ้ย
วางนั้นก่อนชิมมังคุดก่อน
เหรอได้
วางที่โต๊ะก็ได้
อ๋อ ที่บ้านคือตรงนี้เหรอปลูกเองเนี่ยเหรอโอ้โห
เนี่ยตรงนี้แหละเนี่ย บริเวณนี้ทั้งหมดแต่ว่า
เดี๋ยวพาไปดูสวนนิดนึง
มันไม่น่าเดินอ่ะ
ว่ามัน
มัน
อืม
พี่ลองทานดู
แฉะ
อืม
เนี่ยต้น
เรายังไม่อยาก
อืม
ต้นมันก็มองเห็นนี่เนี่ย
เดินเลย
อืมรสจัดจัง
เนี่ยลองก็มองเห็นนี่แหละ
เนี่ย
ไว้
อืม
เวล
ลูกค้าทาน
อื มเหรอฮะ
ามังคุดที่มันหมดสภาพแล้วมันจะเป็นสีน้ำหมากเนี่ย
ใช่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 
มันหมดเวลาแล้ว
แต่ก็ยังทานได้ใช่ไหมฮะ
ทานได้
อืมพอแล้วครับอืมอืมอร่อยอร่อยรสจัดจัง
ลองอันนี้ดูชิมยังอันเนี้ย
ยังครับ
อันนี้เก็บมากี่วันแล้วเนี่ยประมาณ
นี่คือลองกองใช่ไหมฮะ
ลองกองไอ้ที่ให้ไปเนี่ยอันนี้เก็บมาเมื่อวานลองดูถ้ามันแก่แล้วเนื้อมันจะใสๆ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ลองกอง
มันยังไม่แก่
ที่สวนของ Lek Suki นะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูอร่อยไหม
เหมือนรอยเบี้ยไป
อืม ลูกเล็กแต่หวานอร่อยครับรสจัด
ก็เก็บเป็น
มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะส่งอีเมลมาให้เนาะ
ค่ะได้เดี๋ยวเปิด
เนี่ยแล้วมี Facebook กันป่ะครับ
เล่นไม่เป็น
เหรอ <laughs> เอ๊ะแล้วมันจะส่งยังไงวะส่งอีเมล
เล่นไปก็ไม่มี
อ๋อได้ได้ได้ แล้วเปิด YouTube ได้ป่ะฮะ
เปิด YouTube ได้
เปิดได้เดี๋ยวส่งไอ้ตัว address ของ YouTube มาให้นะแล้วคลิกเห็นเลยเห็นเนี่ยเห็นที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยเนาะเนาะ
เลยใช่ไหม ค่ะ
คุณเล็กและน้องชื่ออะไร
น้องปูคนนี้น้องปูนะ
น้องปูรู้สึกเคยเห็นนะเป็นฝาแฝดกันใช่ไหม
คนนู้นน้องปลา ไม่ตอนที่พี่มาน่ะเขาอยู่ที่นี่แล้วแหละถ้าพี่ว่า3 ปีอ่ะเขาอยู่นี่แล้ว
ใช่ คุณ น้องเขาแต่ไม่ใช่ฝาแฝดแล้วฮะ
ไม่แฝด
อ๋อเหรอ
แต่ว่าถ้า3 ปีย้อนไปเนี่ยเขายังอยู่เพราะเขาอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่เห็นจะจำได้จำได้อ๋อ
ก็ยังหนาแน่นอยู่
จำพี่นะแล้วพี่จะมาบ่อยๆเนาะ
แต่รอบนี้จำได้ถ้ามาอีกจำได้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือเรารู้ว่าลูกค้าติดใจกะเพราเราแต่เราไม่รู้ว่า
เนี่ย เออเออ คนมันเยอะเออ จริงหรือเปล่ามีคนคิดอย่างนี้เหมือนกันเหรอ
จริงเพราะเราร้านเราเป็นร้านที่ซื้อใบกะเพราเยอะมากที่ตลาด
อ๋อ
เราซื้อกะเพราวันหนึ่งเกือบ100อ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เขาจะเป็นที่ฮือฮาว่าเอ๊ะร้านทำไมมันขายแต่กะเพรา
ทำไม ทำไมซื้อแต่กะเพรา ก็แสดงว่ามันต้องขายดีอ่ะใช่ไหม
มันต้องขายดีบางคนก็จะซื้อแค่10 บาท
มันไม่น่าเชื่อนะมันก็แปลกนะแสดงมือเรานี่แจ๋วจริงๆนะ
แค่กะเพราแค่ผัดกะเพราก็
เออ ดึงคนกรุงเทพได้มาถึงขนาดนี้
ใช่ก็มีที่พระรามเดี๋ยวพระรามไหนอ่ะที่เขาปั่นจักรยานอ่ะพระราม 2
ที่ไหน แถวแถวกรุงเทพเหรอฮะ
เดี๋ยวพระราม2พระราม3เนี่ยเขาปั่นจักรยานไปชมรมปั่นจักรยานจะมากันทีเป็นแบบว่ารถ
เป็นกลุ่มคณะเลยใช่ไหม
ติด สี่ล้อใหญ่ใช่ใช่
แล้วมากินนี้เนี่ย
แล้วเขาจะมากินกะเพรากินอะไรที่นี่แหละเขาบอกกะเพราที่อร่อยเรายังคุยว่าร้านเราต่อไปนะถ้าดังถึงพระราม9นะฉันเลิกขายแล้ว
เหรอ
เขาบอกว่าอยู่พระราม 2 พระราม3เนี่ย
<laughs> นี่ ไม่น่าเชื่อว่าเล็กน่าจะเป็นเล็กกะเพรานะ
ใช่
เออ
แต่ Suki ก็มาแรง Suki ก็
เหรอฮะเดี๋ยววันหลังมากิน Suki สดๆดีกว่า
ใช่
นี่ผมว่าประทับไอ้กะเพราไว้ด้วยก็ดีนะไม่ค่อยมีใครทำนะเออ
เหรอ ไอกะเพราแห้งๆอย่างนี้ไม่ค่อยมี
กะเพราอย่างนี้อร่อย อร่อยมาก
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผักเละเทะ ผัก
เดี๋ยวผมต้องจ่ายตังค์กันเดี๋ยวลืม <laughs> เนี่ยลูกค้ามาแล้ว
100 เดียวค่ะ ยัง100เหมือนเดิม
ขึ้นบ้างก็ได้นะไม่มีใครว่าหรอก ขึ้นบ้างก็ได้เนี่ยมีคนมาสั่งกะเพราอยู่แล้ว
ขึ้นบ้างก็ได้ เออบางคนเขาถามว่ามีแต่ Suki อย่างเดียวเหรอไม่มีข้าวเหรออะไรเงี้ยบางคนก็คิดว่าเราขายแต่ Suki
เออใช่เห็นมันเป็นเน้น Suki แล้วคนก็ไม่นึกถึงไง
Suki เย็นตาโฟ
นี่อย่างเงี้ยแบบแนะเพื่อนๆมาให้มากินกะเพรากับกลายไปกว่าชื่อ
ค่ะ
Lek Suki
Suki เอ๊ะเขาตกลงอะไรเขาดัง
เอออะไรเขาดังใช่ไหม Suki เขาก็ดังแต่ปรากฏว่ามันมาถูกปากเราไงเออกะเพราก็อร่อยไงเออเอาว่าเพื่อนๆเนี่ยกะเพราก็อร่อยนะกะเพราอร่อยมากเลย
เออ เขาก็อร่อย กะเพรากับ Suki แล้วกัน
แต่ Suki นี่ผมยังไม่เคยรับประทานนะครับเดี๋ยววันหลังต้องมาทานกันสดๆที่นี่แหละเออ
Suki ต้องมาทานที่นี่ถึงจะประทับใจ
ถึงจะดีกว่าเนาะขอบคุณมากนะคุณเล็กนะบ๊ายบายได้เจอผมชื่อป๊อปผมชื่อป๊อปครับแล้วก็จะส่ง
ค่ะ ค่ะสวัสดี
YouTube ให้ดู
โอเคเดี๋ยวส่งมาที่เบอร์น้องปู
เพื่อนๆมากินกันนะคุณเล็กใจดีมากเลยนะ
ได้ถ้าหน้าผลไม้ก็มาแห้งๆนะ
มันต้องมากินที่เจ้านี้นะ เนี่ยเห็นไหมดูสวนแกนะน่ารักไปเดินเล่นกันได้ด้วยเนี่ย
ก็มีมังคุดมีทุเรียนอะไรเงี้ยปกติอะนะ ทุเรียนลองกอง
ข้างๆร้านแล้วห้องน้ำก็น่ารักดูสิ
โอ้โห
<laughs> ห้องน้ำก็น่ารัก <laughs> โอ้โห ทำได้สวยงามมาก แล้วทางเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงชายว่าทำได้น่ารักกุ๊กกิ๊กดูสวนเนี่ยดูลองกอง โอ้โหเต็ม